พี่พีทเผยสาเหตุเลิกงานมาเหนื่อย แต่เลือกมาไลฟ์กับภรรยาต่อ อีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนบอกเป็นวาสนาของกันและกัน ระหว่างแก้มบุ๋มปิยาดา และพีทกันตพร เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล โมเมนต์ support กัน ดูแลกัน รวมถึงช่วงเวลาพิเศษ มีเซอร์ไพรส์ให้กันและกันทุกวันสำคัญด้วยล่าสุดพี่พีทเปิดใจในรายการแฉ เผยชีวิตการทำงาน ที่เราจะเห็นว่าพี่พีทนั้นมีไลฟ์กับภรรยาทุกวัน โดยเผยว่าช่วงเช้าต้องเข้าโรงพยาบาล เลิกงานตอนเย็นก็มาไลฟ์กับแก้มบุ๋ม ปกติเลิกงานประมาณ1 ทุ่มพร้อมเผยสาเหตุที่มาไลฟ์กับภรรยาว่า ผมมองว่าถ้าผมไม่ไปทำตอนเย็นๆ มันก็ต้องแยกกัน ผมก็ต้องไปนอนก่อน ถ้าไม่เข้าไปอยู่ในชีวิตเขา เราก็แทบไม่มีเวลาด้วยกัน ทำเอาพิธีกรถึงกับแซวแก้มบุ๋มไปมูที่ไหนมา สามีคลั่งรักมาก